ผมจะมาสาธิตวิธีใช้คีม ควั่นกิ่งไม้ three in one นะครับ อันนี้คือไม้สะเดานะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเราหนีบไปที่ เอาคีมหนีบไปที่กิ่งไม้ครับ แล้วก็จับอีกฝั่งของคีม แล้วก็บีบ แล้วก็นำคีมออก แค่นี้ เปลือกไม้และเนื้อเยื่อก็จะหลุดออกแล้วครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ เราก็หนีบลงไป แล้วเราก็จะ บีบ แล้วเราก็จะวนหนึ่งรอบนะครับ แค่นี้เปลือกไม้ก็จะหลุดออกมาแล้วครับ อันนี้เอากิ่งตะโกมาเพราะว่ากิ่งตะโกมันเหนียว เราก็เลยจะมาสาธิตว่า คีมตัวนี้ก็สามารถ ควั่นเปลือกตะโกได้ นี่ครับ แล้วก็สะเดานะครับ นี่ครับ และนี่ก็คือคีม three in one นะครับ